สวัสดีจ้ะพี่น้องพ้อกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official เนาะจ้าเนาะ พาพี่พาน้องมา รับอากาศบริสุทธิ์แต่เช้าเลยมื้อนี้ อากาศดีจ้าพี่น้อง หลังจากมื้อคืนฝนถล่มทลายอย่างบักหนักหน่วง เทิงลมเทิงฝนพี่น้อง ภารกิจสูบปลาก็ยังบ่ทันแล้ว เพราะว่าบ่ทันบกพู้น ปลาเป็นแพอยู่พี่น้องเอ๋ย ฝนตกแรงมื้อคืนนี่ น้ำมันก็เบิด พ่อใหญ่กล้วยเลาเลยหยุดไว้ก่อน เลากำลังสิมาต่อพี่น้อง แม่นุ่ยแนมเห็นอยู่นี่ด้วยสายตานี่ตอนนี้คือมีแต่ปลานิล ขนาดเท่าฝ่ามือกับขนาดน้อยน้อยเท่านิ้วมือนี่เป็นแพเลยพี่น้อง เต็มไปเบิดพู้นอยู่ มื้อเช้าตื่นขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ ดำคึกมึกอยู่ แม่นุ่ยว่าเป็นหมื่นพู้นล่ะคือปลาเนี่ย พ่อใหญ่กล้วยเลาก็กำลังสิมาสูบต่อพี่น้อง มื้อนี้ มื้อน่าจะบกอยู่ค่ะ บกแท้มื้อนี้ บกแท้แท้มื้อนี้ได้จับแท้แท้มื้อนี้ พี่น้องบางคนก็ว่า โอ้ย เจ้าของช่องคือบ่ถ่ายแหน่น้อ คือบ่ อั่น มาถือกล้องถ่ายแหน่ อีพ่อเลาภารกิจหลายเนาะพี่น้อง เพราะว่า อีกอย่างหนึ่งถ้าเลาถ่ายแล้วเลาก็ลงบ่เป็น ลงคลิปบ่เป็น ส่วนมากเลาสิไปกับบอสหรือว่าไปกับพ่อใหญ่ลีไปจูดบั้งไฟแหน่ ไปธุระไปงานกับบอสแหน่ เลาลงคลิปบ่เป็น แม่นุ่ยก็ต้องถ่ายเองเฮ็ดเอง ถ้ารอพ่อคงสิบ่มีคลิปลงนำหมู่เพิ่นดอกพี่น้อง เมียถ่ายก็ส่ำผัวถ่ายคือเก่าล่ะพี่น้อง อย่าว่าให้แม่นุ่ยเถาะ แม่นุ่ยก็ ถ้าแม่นุ่ยบ่เฮ็ดก็บ่มีคนเฮ็ดเนาะ บางคนเพิ่นว่ามาคือบ่ให้เจ้าของช่องถ่ายแหน่ แม่นุ่ยแฮ่งอยากให้เลาถ่ายมื้อละสิบเที่ยพู้นพี่น้อง แต่ว่าเลาเป็นคนที่บ่ค่อยเว้า เลาบ่ได้มาใส่ใจเรื่องแบบนี้ดอก มื้อใดเลาอารมณ์ดีที่สุดเลาค่อยสิถ่ายให้แม่นุ่ยมาลงให้ เพราะฉะนั้นแม่นุ่ยอยากได้แม่นุ่ยก็ต้องเฮ็ดเอง คงบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดถ่ายก็ให้กำลังใจคือเก่าล่ะ ให้กำลังใจแม่นุ่ยแหน่ มันลงไปบ่ได้เด้อพี่น้อง แม่นุ่ยว่าสิลงไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งใกล้ใกล้เบิ่งโตปลา แต่ว่ามันลงไปบ่ได้ ถ้าลงไปนี่คือได้เหมารถมาสวนแม่นุ่ยขึ้นแท้แท้ ยายกล้วยเลาก็กำลังสิเติมน้ำมัน มันมึนมันมึน มื้อนี้อีพ่อเลาก็สิไปทางพู้นล่ะ ทางพิบูลมังสาหารบ่ไปบ้านอ้ายจอนนี่ อีกจักหน่อยก็ไปแล้วพี่น้อง อากาศเปลี่ยนแปลงยังไงก็เบิ่งแยงสุขภาพเด้อ วันที่ยี่สิบสี่ทีมงานเฮาก็สิได้เดินทางลงกรุงเทพก็เฮามีงานยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด พี่น้องทางกรุงเทพก็เตรียมไปให้กำลังใจกันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ที่มาหน้างานบ่ได้ก็สามารถซื้อบัตรออนไลน์กลุ่มปิดได้เหมาเนาะพี่น้องเนาะในบัตรในในในบัตรราคาเหมาเหมาคือ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สามวันบัตรราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทไลฟ์สดกลุ่มปิดคือเก่าสำหรับผู้ที่มาหน้างานบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ อุดหนุนสนับสนุนให้กำลังใจกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นน่ะโตปลาพี่น้องเอ้ยโอ้ยหนาวเด้พี่น้องมื้อนี้นะโอ้ยสะบั้นแล้วเทิงลมเทิงหนาวเด้วันนี้อากาศเย็นเบิ่งฟ้าเป็นยางย้วยๆอยู่พุ่นเมื่อคืนนี่ถล่มทลายบ่แม่นหมู่บ้านสามหลังน้ำท่วมแล้วบ่เดี๋ยวแม่หนุ่ยสิพาพี่น้องจักหน่อยสิพาพี่น้องไปเบิ่งหมู่บ้านสามหลังปู่กฐินณรงค์พุ่นไอ้กล้วยเราก็กำลังขยับเครื่องแม่หนุ่ยว่าเป็นตะลมหายเนาะพี่น้องว้ายเย็นจ้อยๆอาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็บ่ทันตื่นเนาะพี่น้องอากาศดีเมื่อคืนเพิ่นพากันไปออกแมวล่าออกรายการแมวล่าได้ยินได้ยินอีพ่อเว้าว่าเพิ่นพากันหมานตัวนักดนตรีมาหาเต็ม
ครับ
บ่หนาวบ่
หนาวแล้วเนาะ
บ่มีเสื้อกันหนาวเพิ่นซื้อให้คือบ่นุ่งย้านมันเก่าบ่
หนาวแป๊บเดียว
เออบ่แป๊บเดียวเบิ่งอากาศแน่นี่เปียกบ่ฝนสาดบ่เมื่อคืนนี่
ฮะ
ฝนสาดบ่
ข้อยยังบ่ได้ใส่บ่ได้
ฮะ
บ่ทราบครับ
บ่สาดเออฮู้ว่ามันหนาวยังมานั่งโต้ลมอยู่
น้ำเต็ม น้ำเต็ม
ฮะอุ้ยเอ้าพี่น้องเอ้ยน้ำเต็มเลยว่าซั่นคุณพ่อสวัสดีค่ะ <laughs> คุณพ่อ
เอาสวัสดีสวัสดี
เอ้าคือผู้เฒ่าโบราณแฮงแท้บัดนี้จี่หรือเผาพริกคะนั่น
โอ้ย
เอ้า
เฮ็ดหลายแนว
จี้พี่กินกับหยังล่ะพ่อ
โอ้บักอย่างคักเลย
ปิ้งปลาอีฮื้อบ่
มันคู่เลย
นี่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  <laughs> ปิ้งปลาอีฮื้อ จากพี่เปรมนะคะจากคุณพี่เปรมส่งมาให้
ที่เปลี่ยนซะละ
พี่เปรมฤทัย
เป็นมือไทยบ่
จ้า บ่ท่านเบิดเด้พี่เปรมคอย
มาส่งเงิน
คอยปิ้งเอา พอแล้วก็สิตำเจียวปลาอีฮื้อ
เนี่ย
วันนี้คุณพ่อจะไปทางไหน
วันนี้ไปอุบล
ไปอุบล
อบ
หนาวเนาะพ่อเนาะมื้อนี้ อยู่นี่หนาวส่ำนี้อยู่ทาง
เอา
อุบลสิบ่คักกว่านี้บ่
คือกันแล้ว
ฮะ โอ้กรมอุตุเต็มเต็มบอกว่าสิบหกองศา อยู่อุบลบ่สิบหกองศา
สิบแปด
อยู่นี่ อ๋ออยู่บ้านแพงนี่สิบหกองศา รายงานกรมอุตุจากเต็มอุตุอุตุ อุตืด <laughs> พี่น้องเบิ่งสังเกตเบิ่งตกแห้งบ่แห้งหลังจากที่ สระนี่บ่มีน้ำนะพี่น้อง ซุมื้อบ่มีน้ำมื้อนี้เต็มเอียดฝนตกแห้งพูนหมู่บ้านสามหลังก็เรียบร้อยละจ้า เจ้าของไปซ้ายคือบ่มาเก็บเต็นท์เก็บหยังเนี่ย จมน้ำปอดปอดอยู่หุ่น แม่หนุ่ยบ่ลงไปเด้อค่ะย่านมันลม จากที่บ่มีน้ำเต็มหนองหน่อยแล้วหุ่น โอ้ตกโดนเติบเด้พี่น้องเมื่อคืนเนี่ย เทิงลมเทิงฝน อากาศดีคักมื้อนี้ได้ดีจนหนาวแม่พี่น้อง อีพ่อแหลมนี่ซักแห้งแต่มื้อคืนเนี่ย พ่อเจ้าคือบ่ต้มน้ำอาบซั่น
ฮะ
ไฟมีอยู่นี่เจ้าคือบ่ต้มน้ำ เจ้าอย่าว่าเจ้าซักแห้งแต่มื้อคืนเด้นี่
เดี๋ยวฟื้นใส่อยู่
อืม
ฮะ
เราตำเจียวสิกินกับปลาอีฮื้อปิ้งปลาอีฮื้อ ปลาอีฮื้อพ่อคือเอิ้นปลาอีฮื้อ
มีมีแต่ดำโยนมาใส่เลย
คือบ่ว่าปลาหมึก
นี่คือปลาหมึก
<laughs> ปลาอีฮื้อได้ยินแต่ยายจืนว่านั่นล่ะ อันอิหยังก็ปลาแดกปลาอีฮื้อเพิ่นว่า เปิดออกว่าซั่นเนาะพอแต่อยู่เสียงอีสานเนาะ <laughs> ว่าแม่นของเน่านี่ นี่ปิ้งปลาอีฮื้ออีพ่อ
ฮะ
รถเปียกในบ้าน
เออ
เสียโลดิ ของเสียโลผ่านวะ
เสียเสีย ฟ้าจังสีแม่เนาะ
ฮะ
จุดซื้อๆได้นั่นฟ้าจังเสีย เสีย
ของของเสียโลดิ
มันไปบ่ถือข้างกับปานนั้นล่ะ มันไปทางพุ่น
ปานหน้าหนาวเอาโลดพี่น้องเอ๋ย อาบน้ำได้บ่นี่ มาหาเต็มว่าอั่น สิบหกองศาเพิ่นว่า ปะโถ เอ้ย
โอ้ยหนาววันนี้
บก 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 บกแท้มื้อนี้
แต่แล้วบ่ให้บกหรอก คนต้องฝืนลงมาใส่อีก
เบิ่งพี่น้อง
เอาอยู่รถพ่อเตรียมแล้วนะยืมแล้วก็ได้วะดิ ไม่เต็ม ยืมก้อนได้ว่ายางน่ะ ยางในรถน่ะยืมแล้วก็ได้ปะ รถเราอยู่ก้นรถเรานั่นนั่น เอาเอายางในรถอยู่ก้นรถพ่อเตรียมมาแน่น่ะ
อย่างในมัดของเรา
เออของเราว่ามัดอันนี้
ปลาหยาบๆอยู่พี่น้อง สูบต่อพี่น้องสูบต่อ หวังว่ามื้อนี้คงสิบก บกลงหลายแล้วพี่น้อง ยิ้มยับยิ้มยับอะมีแต่ปลาเด้พี่น้อง โอ้ยหนาวแม่นุ่ยหนาว เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันคลิปหน้า เบิ่งแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแยงสุขภาพเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตก พ้อกันคลิปหน้า สำบายดีค่ะ